สื่อการเรียนการสอน สาขาวิชาบัญชี ประกอบด้วยเนื้อหา 2 สาระการเรียนรู้ ดังนี้ 1. สื่อการเรียนการสอน เศรษฐศาสตร์เบื้องต้น 2. สื่อการเรียนการสอน บัญชีเบื้องต้น เสริมสร้างความรู้ให้ผู้เรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น และหลักบัญชีเบื้องต้น เพียงสแกน QR Code หัวข้อที่ต้องการเรียนรู้ เข้ารับชมวิดีทัศน์ผ่านระบบออนไลน์ หรือสามารถทำการบันทึกบุ๊กมาร์กเก็บไว้เพื่อเรียนรู้ในชั่วโมงว่างจากการเรียน ได้ทุกที่ทุกช่วงเวลา ผลิตจากป้ายไวนิล สีสันสดใส ทนทาน พร้อมกรอบรูปที่แข็งแรง สวยงาม ขาตั้งที่เคลื่อนย้ายสะดวก แข็งแรง เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในห้องเรียน และชั่วโมงว่างจากการเรียน สนใจสั่งซื้อ ติดต่อฝ่ายขาย โทร 02 924 6316